สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับบูมเน็ตอาสาค่ะ และคุณกำลังฟังเน็ตอาสาพอดแคสต์ วันนี้นะคะ กลับมาอีกครั้งค่ะกับพอดแคสต์ชุดแนะนำวิสาหกิจชุมชนค่ะ และวันนี้นะคะบูมนำวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผลิตภัณฑ์จากสานไม้ไผ่และผลิตภัณฑ์จากผักตบชวา ที่เรียกได้ว่าเป็นของขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างของจังหวัดอุทัย ส่วนที่มาของกลุ่มวิสาหกิจนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ เราไปฟังคุณณรัฐพร พวมเทศหรือพี่เก๋กระด้งยักษ์กันเลยค่ะ
ชื่อนางสาวนรัชพรทวมเทศ ความเป็นมาก็เริ่มสานกันสูงอายุในหมู่บ้านนะจ๊ะ ก็เริ่มทำกันมาเรื่อยๆ ตอนนี้พอมีออเดอร์เยอะๆ เราก็มาเปิดร้าน เปิดมาได้ประมาณสี่เดือน ตอนเริ่มเลยก็ ก็เริ่มจากเอาของมาฝากวางขายกันก่อนจ้ะ ค่อยๆทยอยทำมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีเป็นเป็นพัดพัดพัดสานไม้ไผ่แล้วก็ฉลอม แล้วก็เป็นพวกผักตบชวาสานทำกันทุกวันเลยจ้ะตอนเนี้ยเฉลี่ยวันหนึ่งก็จะอยู่ที่พันกว่าบาทขายในเพจ ชื่อเพจผักตบชวาสานและงานฝีมือค่ะ จังหวัดอุทัยธานี สั่งซื้อทางเพจได้ค่ะ หรือ add ไลน์ในเพจก็ได้จ้ะฝากร้านด้วยนะคะ ร้านจะอยู่เส้นทางไปวัดท่าซุงอะค่ะ อยู่ก่อนถึงวัดท่าซุงประมาณสองกิโลเมตร ค่ะ จะมีรูปกระด้งยักษ์ <laughs> รูปกระด้งยักษ์ใหญ่ๆอยู่หน้าร้านค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นประวัติความเป็นมาของกลุ่มผลิตภัณฑ์จากสานไม้ไผ่และผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาค่ะ และแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจสินค้าค่ะอย่างที่พี่เก๋ได้แจ้งไปนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook นะคะ มีชื่อ Facebook Fanpage ว่าผักตบชวาและงานฝีมือจังหวัดอุทัยธานีค่ะ และสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถโทรเข้าไปได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก ศูนย์ สี่ สี่ สอง แปด ค่ะและที่สำคัญนะคะ พี่เก๋ฝากบอกมาด้วยนะคะ ว่าสำหรับใครที่มีแบบตะกร้า หรืออยากให้ทางกลุ่มเนี่ยจักสานเป็นรูปแบบไหนก็สามารถส่งแบบมานะคะ พี่เก๋จัดให้แน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเช่นนี้นะคะ ก็ต้องไม่พลาดเลยละค่ะ และคราวหน้าทีมงาน dtac เน็ตอาสาจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมานำเสนออีกนั้น ทุกท่านสามารถติดตามได้ผ่านทาง Facebook Fanpage ค่ะ เน็ตอาสา by dtac netarsa Social Activity netarsa เน็ตอาสาออนไลน์ และช่องทาง YouTube netarsa Official ค่ะ สำหรับวันนี้บูมและทีมงาน ดีแทค เน็ตอาสาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ